ห้า ผลงานศิลปินไทยในตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ทำรายได้สูงสุด สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับผม วันนี้ก็มีเรื่องราวของ เอ็น เอฟ ที มาฝากกันเช่นเคยนะครับ เราเนี่ยอาจจะพูดกันถึงเรื่องราวของวงการ เอ็น เอฟ ที Music กันบ่อยมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่วงการ เอ็น เอฟ ที นะฮะ แต่พี่ใหญ่ก็คือวงการ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นเรื่องของภาพวาดหรือว่าภาพกราฟิกต่างๆที่เป็นงานศิลปะนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเขาโตมาก่อนจริงๆนะครับ ก็มาดูกันครับว่าเรามี ห้า ผลงานศิลปินไทยครับตอนนี้ฮะในตลาด เอ็น เอฟ ที ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำรายได้สูงสุดเลยนะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอบคุณนะฮะแหล่งที่มาของข่าวนะฮะกับทาง The Standard นะ Pop นะครับ ก็มาดูกันเลยฮะ งานชิ้นแรกนะฮะก็คือ The Invitation by เอ่อ iPassa นะถ้าอ่านผิดนี่ขออภัยจริงๆนะผมไม่รู้ว่ามันมันเขียน <laughs> มันมันอ่านอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะฮะ I P U T S A นะฮะ iPassa หรือ iPussa นะครับ นะเขาบอกว่าภาพนี้นะขายได้ถึง สิบเอ็ด อี ที เอช ครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับ ความพิเศษของภาพก็คือการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับตัวศิลปิน และก็กระแสคริปโตเคอเรนซีครับ โดยกิมมิคของภาพเนี่ยคือความละเอียดที่สุดลูกหูลูกตาครับ แล้วก็การแทรกความหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เข้าไปในภาพครับทำให้ทุกครั้งที่ มองเนี่ยก็มักจะมีอะไรใหม่ๆให้ชื่นชมเสมอนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยเล่าถึงการถูกเชิญชวนเข้าไปในโลกของ เอ็น เอฟ ที ครับ ซึ่งต้องผ่านอุปสรรค ขั้นบันไดมากมายครับ ก่อนจะไปถึงดวงจันทร์ครับ หรือนิยามแห่งความสำเร็จในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะ ซึ่งก่อนขายงานเนี่ย ตัวศิลปินนะฮะ ก็ได้ลงวิดีโอ Time Lapse ครับ โชว์ขั้นตอนการวาดใน Twitter นะครับ ทำให้เกิดไวรัลขึ้นด้วยยอดวิวเกือบ สองหมื่น วิวครับ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสามสิบสี่ รีทวีตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าความสำเร็จของภาพนี้เนี่ยมาจากการเล่าเรื่องที่แตกต่างครับ เข้าใจง่าย แล้วก็การตลาดอันชาญฉลาดนั่นเองนะครับผม มาดู ภาพต่อไป นะครับ กับเอ่อ Ape Kiss Club นะฮะ by คุณวิกนะครับ อันนี้น่าจะอ่านถูกแล้วล่ะนะ ก็เป็นงานคอลเลคชัน หนึ่งหมื่น ชิ้นครับนะกลายเป็นโปรเจกต์อันดับ สาม ในแพลตฟอร์มของ OpenSea ครับ ด้วยมูลค่าซื้อขายที่ เจ็ดจุดสี่ เค หรือว่า เจ็ดพันสี่ร้อย Ethereum นะฮะ หรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านบาทครับ โอ้โห ทำให้ Ape Kids Club นะฮะเป็นผลงาน เอ็น เอฟ ที ของคนไทยครับที่มียอดเทรดที่สูงที่สุดในโลกครับ ซึ่งศิลปินนะฮะคุณวิกเนี่ยมีประสบการณ์ออกแบบในวงการแอนิเมชันครับเกม แล้วก็โฆษณาระดับโลกมานานกว่า สิบ ปีครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยเริ่มมาจากการที่คุณวิกเนี่ยได้ซื้อรูปของโปรเจกต์ในตำนาน Bored Ape Yacht Club ครับและเข้าไปจับมือกับคนใน community ครับเพื่อสร้างโปรเจกต์ลูกขึ้นมานะฮะซึ่งนอกจากจะมี partner การตลาดและการเขียนโค้ดนะฮะก็ยังมี community ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะมาสนับสนุนด้วยทำให้ด้วยเกิดแล้วก็เลยทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นจากนักลงทุนรายใหญ่ๆนั่นเองนะครับ ก็จริงๆแหละนะมันก็ดูเป็นโปรเจกต์ลูกนะเพราะว่าเป็นเป็นรูปน้องลิงนั่นเองนะฮะ มามาดูผลงานที่ สาม กันบ้างฮะกับ Gangster All Star ครับ by The ดวงนะครับ ก็เป็นอีก เอ็น เอฟ ที Collection ครับที่ประสบความสำเร็จสูงนะฮะคือ Gangster All Star ครับด้วยมูลค่าซื้อขายที่ สามสิบสามจุดแปด อี ที เอช นะครับ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านบาทครับนะจากงานเพียง หกสิบสอง ชิ้นครับในเซตแรกเท่านั้นนะซึ่ง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือเอ่อ The ดวงนะฮะนักวาดภาพประกอบแล้วก็นักเขียนการ์ตูนที่มีชื่อเสียงในวงการมานานกว่า สิบ ปีนะครับ โดยคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้เนี่ยคือหัวหน้ามาเฟียญี่ปุ่นแล้วก็ลูกน้องในแก๊งครับที่ต่างกันซึ่งนอกจากจะมีลูกเล่นแล้วก็บุคลิกที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละตัวละครแล้วนะครับยังมียังมีการ collab กับ เอ็น เอฟ ที ตัวอื่นๆครับเช่น Cool Cat นะครับ Masket Villain นะครับมี World Boy แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันกับ เอ เค ซี ฮะ Ape Kiss Club นะฮะโปรเจกต์นี้เนี่ยมีทีมงานประจำอยู่เบื้องหลังที่กำลังสร้างอีกสองคอลเลคชันออกมาเร็วๆนี้นะครับให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดผมอ่านชื่อภาษาอังกฤษนะฮะของศิลปินหรือผลงานชิ้นใดผิดเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยเพราะว่าบางทีมันอ่านยากจริงๆนะแล้วเกิดว่าถ้าเราไม่ได้ตามข่าวตลอดเนี่ยว่าเขาเรียกผลงานชิ้นนี้ว่ายังไงเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดได้ขออภัยก่อนเลยนะฮะ มาดูผลงานชิ้นที่สี่ฮะกับ Crypto Friends ครับ by เอ่อ เบิ้ลเบิ้ลหนึ่งห้าแปดน่าจะเบิ้ลเบิ้ลนะนะเพราะเป็น บี แอล อี บี แอล อี นะฮะ ภาพนี้นะฮะอาจดูเหมือนเอ่อภาพอนิเมะญี่ปุ่นที่ดูสีสันสะดุดตาครับแต่ศิลปินเบิ้ลเบิ้ลเนี่ย นะฮะ ได้สอดแทรกความหมายเข้าไปนะฮะเดี๋ยวนะผมกำลังสงสัยเบิ้ลเบิ้ลหรือบรีบรีฮะ <laughs> นะ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าชื่อ ละไว้ก็แล้วกันนะครับได้สอดแทรกความหมายเข้าไปในจุดต่างๆของภาพตามกระแสครับให้เราได้ตีความออกมาในรูปแบบที่ต่างกันครับเช่นสุนัขด็อกนะฮะสัญลักษณ์เหรียญอีธีเรียมนะฮะจรวดนะครับและก็อื่นๆนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยอาจสื่อถึงความไร้ขอบเขตของเทคโนโลยีคริปโตเคอเรนซีนะครับที่เปรียบเสมือนโลกแห่งจินตนาการและก็ความฝันครับ ประกอบกับการเคลื่อนไหวบนตัวภาพครับก็ยิ่งทำให้ดูมีความน่าสนใจและก็ความ surreal มากขึ้นนั่นเองครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าที่รูปนี้เนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ สอง อี ที เอช ครับหรือราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะฮะ ก็ถือว่าโอ้ราคาสูงพอสมควรเลยนะครับ มาดูกันที่รูปสุดท้ายผลงานสุดท้ายกันบ้างนะฮะกับ Faceless นะครับ Portrait นะ Stardust by Solly Layler อ่าน่าจะ น่าจะอ่านไม่ผิดนะฮะ Solly Layler หรือ Solly Railer ประมาณนี้นะครับ ปกตินะฮะเวลานึกถึง Portrait ฮะเราจะนึกถึงหน้าคนแล้วก็แต่แต่ collection เอ่อ Portrait ที่ไร้หน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่แล้วก็แหวกแนวครับ โดยสิ่งที่ถูกแทนที่บนใบหน้าคือแมนดาล่าครับซึ่งก็คือเครื่องหมายสากลของจักรวาลที่ปรากฏในทางศาสนาต่างๆครับแล้วก็ตัวแมนดาล่าเนี่ยบนหน้านี้ก็ก็สื่อได้ถึงความไร้จุดสิ้นสุดของจิตใจมนุษย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์การเปลี่ยนแปลงและก็เอกลักษณ์ต่างๆครับที่หล่อหลอมตัวตนของเราขึ้นมานะฮะภาพนี้ก็ถูกขายที่มูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า อี ที เอช ครับหรือว่าประมาณ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าบาทนั่นเองนะครับก็ถือเป็น ห้า ผลงานนะฮะยอดเยี่ยมเลยนะฮะจากศิลปินคนไทยครับที่ก้าวเข้ามาสู่การ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ทำผลงานได้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมยังไงก็เอาใจช่วยฮะทุกศิลปินเลยนะที่เข้ามาในวงการนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมฮะ ตอนนี้ในวงการเพลง เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็กำลังเปิดกว้างนะฮะแล้วก็ยังใหม่มากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมองเห็นโอกาสเข้ามาศึกษาก่อนแล้วก็ถ้าทำเพลงกันอยู่แล้วนะลองนำผลงานของคุณนำเนื้อเพลงนะฮะนำทำนองดนตรีต่างๆเข้ามาทำเป็น เอ็น เอฟ ที ฮะรับรองเลยครับว่าในอนาคตเนี่ยนะพอผลงานเริ่มมีมากพอสมควรนะฮะผู้ค้าต่างๆผู้คนที่สนใจต่างๆเริ่มเข้ามาในในตลาด เอ็น เอฟ ที ที่เป็น Music นะครับจะต้องมีการซื้อขายกันอย่างคึกคักอย่างแน่นอนนะแล้วก็เราจะได้เห็นนะฮะวงการเพลงที่ในรูปแบบใหม่ฮะที่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นกับค่ายเพลงอีกต่อไปแต่เป็นการกำหนด ทิศทางของผลงานแล้วก็ ควบคุมนะฮะราคาหรือแม้แต่ลิขสิทธิ์ของเพลงกันด้วยตัวเองนะด้วยตัวของศิลปินเองนั่นเองนะผ่านตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ฮะเพราะโลกดิจิตอลกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะฮะรวมถึง Metaverse ด้วยนะผมว่าต่อไป ค่ายเพลงหลายๆค่ายอาจจะมีหนาวนะฮะเพราะว่าศิลปินเนี่ยหลายคนสามารถลุกขึ้นมายืนได้ด้วยตัวเองสร้างชื่อด้วยตัวเองแล้วยังผลิตผลงานเองควบคุมและค่าลิขสิทธิ์เองรับผลประโยชน์เองโอ้โหมันครบวงจรไปหมดเลยนะครับฉะนั้น คุณจะพลาดเรื่องเทคโนโลยีไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน เป็นผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือเป็นค่ายเพลงก็ตามยังไง ลองศึกษากันดูฮะ ต้อนรับมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของ SrGram นะฮะ เซอร์แกรม ดอท แอป นั่นเองนะครับ ก็นะเราต้องช่วยกันโปรโมทนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใหม่มาก แล้วก็เขาพร้อมฮะที่จะไปให้ความรู้นะฮะ ค่ายเพลงทุกค่าย หรือว่าศิลปินที่พร้อมจะรวมรวมตัวกันมาเรียนรู้นะการเข้าสู่บล็อกเชน การเข้าสู่โลกดิจิทัล การเข้าการเข้ามาในวงการ เอ็น เอฟ ที ฮะ การทำมิ้นเพลง หรือการใช้ wallet ต่างๆ ทางทีมงานของ SrGram เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะไปสอนให้ถึงที่ หรือมีการนัดหมายกันเพื่อเรียนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม ยังไงก็ติดต่อเข้าไปกันละกันนะครับ ที่ เซอร์แกรม ดอท แอป นะฮะ หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจของ SrGram ก็แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ